ใครอยากจะกินปลาน้ำจืดอร่อยๆดิฉันแนะนำนะไปที่เชียงรายค่ะเพราะเขากระซิบมาบอกว่าร้านนี้เมนูปลาเด็ดมากๆเลย
อืม
ใครจะไปคิดว่าภาคเหนือก็มีเมนูปลาสดๆไม่แพ้กับภาคอีสานที่อยู่ใกล้กับแม่น้ำถูกไหม
เออจริง
ร้านนี้เลยค่ะคุณผู้ชมขอแนะนำร้านเขยเชียงแสนตั้งอยู่ที่ตำบลเวียงอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย
ครับ
ร้านนี้เขาก็มีจุดเด่นตรงที่ว่าอยู่ติดถนนเรียบแม่น้ำโขงนะคะเจ้าของร้านคือคุณกันกนิษฐาบุรีนหรือคุณหมิวค่ะคุณหมิวบอกว่าทางร้านจะมีเมนูเด็ดก็คือพวกเมนูปลานี่แหละเพราะว่าเขาจะใช้ปลาท้องถิ่นปลาตามแม่น้ำอะค่ะที่ชาวบ้านหามาจากแม่น้ำโขงเอามาทำเป็นอาหาร
อืม
ส่วนเมนูเซอร์เนจิก signature ของทางร้านก็คือต้มยำปลาบึก
เฮ้ย
ผัดฉ่าปลาคัง
โอ้
รสชาติเผ็ดร้อนค่ะถึงเครื่องผัดฉ่าเลยทีเดียว
โอ้โฮปลาคังผมชอบมาก
นะคะ
จริง
เนื้อสดๆเลย
เออ
ดีๆแบบนี้เลยล่ะค่ะและยังมีกุ้งทอดราดซอสมะขามด้วยสำหรับใครที่ชื่นชอบความอร่อยของกุ้งแล้วก็ความแซ่บของน้ำจิ้มน้ำซอสเนี่ยนะคะเมนูเหล่านี้ลูกค้าสั่งแทบทุกโต๊ะเลย
อืม อืม
บางคนนี่ขอสั่งปลานิลทอดกระเทียมกับน้ำจิ้มสามรสนี่ก็เป็นสูตรเด็ดของทางร้านเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมนอกจากเมนูปลาอร่อยๆแล้วบอกเลยว่าบรรยากาศร้านนี่ก็ยังดีดี
อืม
ได้กลิ่นอายของอารยธรรมเชียงแสนวาซาน
เออ
เป็นแบบร่วมสมัยนะคะคือมีความเป็นธรรมชาติวินเทจโบราณมีความล้านนาผสมผสานกันตกแต่งร้านลักษณะด้วยการใช้ของเก่านะคุณผู้ชมนะเคยเชียงแสนร้านนี้แหละนะคุณผู้ชมเปิด 11 โมงถึง 5 ทุ่ม
โอ้
11 โมงถึง 5 ทุ่มทุกวันนะคะ
ยาวๆไป
สนใจก็ติดต่อไปได้เบอร์โทรขึ้นหน้าจอแล้วนะคุณผู้ชมนะถ่ายภาพนี้แชร์บอกเพื่อนๆบอกญาติก็ได้ใครมีโอกาสแวะไปเชียงรายคุณจะได้ไปชมบรรยากาศแบบชาวเหนือแล้วก็ได้ไปเห็นวิถีชีวิตด้วย
ดี นี่ ดูปลาเขาปลาบึกนะโอ้โฮ
ค่ะ ปลาคังก็มี
ปลาคังก็ดี
ปลาแม่น้ำอร่อยอร่อยสดๆเลย
อืม ปลาคังทำไมไม่เกาเสียล่ะ
มันไม่ใช่ปลาคันค่ะ <laughs>